กูเหยียบระเบิด เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
โอ้โห ช่วยดีไหมเนี่ยผู้กอง
เฮ้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ย
อ๋อ ถ้าช่วยก็ตายด้วยกันหมดเลยสิ
กูผู้กองอาจนะเว้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ย
ผู้กองปืนมา เหลือปืนกระบอกนึงก็ยังดี
เฮ้ยจ้า ช่วยกูด้วย
ผู้กองไม่ต้องห่วงนะ รับรองปลอดภัย
พวกมึงนี่ปลอดภัยกูจะตายเนี่ย
โอ้มั่นใจนะผู้กองยังไงยังไงมันก็ติดเชือกมาสักครึ่งเถอะนะ
เอาเลยดิเอา
เอายังเอาละ
เอานะหนึ่ง สองเฮ้ยเดี๋ยวผู้กอง
เฮ้ย
พอดึงปุ๊บนะก็ นะเอาเลยนะ
เอา
หนึ่ง สอง เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพวกเราดึงมาพร้อมกันนะ
ต่อสามดึงเลย
สามดึงมาพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ย เอาไงก็เอาสิวะ เอาเลย
เอาเลยเหรอ พร้อมนะ หนึ่ง สองผู้กองพร้อมไหม
โอ้ยกูพร้อมตั้งนานแล้ว
ดึงหนึ่ง สอง มึงจะดึงจริงๆเหรอ เกิดดึงแล้วระเบิดนะฮะ
เอา เราก็ตายเลย
เฮ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูเถอะครับ กรรมกร
เอาหน้า เฮ้ย
จ้า
เอาละ
ผมว่าเราเสียคนเดียวดีจะมาเสียหลายคนนะ
เอาหน้าเฮ้ย พร้อมนะผู้กอง เอาพร้อมนะพวกเรา
เอา
หนึ่ง